กินปลาเผาครับเขื่อนลำปาวครับหาดดอกเกดครับหาดดอกเกด เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้ บรรยากาศครับ บรรยากาศก็ช่วงนี้ไม่มีแดดครับฟ้าครึ้มอยู่ ด้านหลังผมนี่ก็เป็นร้านอาหารครับสั่งอาหารได้ผมสั่งปลาเผาครับ ปลาเผาข้าวปุ้น นี่แหละครับหาดดอกเกดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแหล่งท่องเที่ยวครับ บรรยากาศดีมากครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวหาดดอกเกดนะครับวันนี้ กินปลาเผาด้วยกันนะครับ บรรยากาศ
โอ้ย ยอบ่คือเพียงเนี้ยมันตั้งแต่อยู่บ้านน้องปีตั้งแต่เนาะเฮ็ดเวียกมาเป็นหลัก
มากินปลาเผาด้วยกันครับหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เนี่ยใต้
มาเที่ยววันนี้
ใต้บ่ไปแม่
ปลาครับเนี่ยปลา
เนี่ยผมนอนอยู่นี่โอ๊ยปวดหัว ตอนกัน
ผมก็เลยว่ามาทำไมดึกๆว่าทำไมพี่มาตอนนี้ ผมบอกให้พี่มาพี่ให้ผมรอมากเลยนะผมรอหนัก ผมให้เวลาถึงตี 3 56 59
นานๆก็มาเที่ยวครั้งหนึ่ง จัดเลยนะครับ ปลาเผาหน่อย <laughs> นานๆก็มาเที่ยวครั้งหนึ่งจัดปลาเผาทั้งที กินปลาเผา กับน้ำจิ้ม
ฮัลโหลจ้า บอจ้าพี่หนุ่ย เอา จังหวะ จ้า เนี่ย
บรรยากาศดีครับหาดดอกเกดครั้งนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดฟ้าครึ้ม ฝนจะตกก็ไม่ตก แดดบ้างไม่แดดบ้างครับ
พูดยังไม่ได้เขาพูดตอนนั้นเป็นเขากันเสือ มันระเบิดมันยังมันเกิดที่ของ ขอเผื่อแล้วยังติดต่อ เดี๋ยว
ตอนแรกนึกว่าจะรอคิวเยอะครับ พูดถึงปลาเผาเขาบอกว่าต้องรอคิวแต่ก็ไม่นานนะ <laughs> ครับ รอแป๊บเดียว ชุดนี้ครับ270 บาท ไม่ต้องแปลกใจว่านายอั๋นทำไมได้กินดี <laughs> ก็ งานทำงานหาเงิน
ไอ้นั่นแหละ อยากกูตกเนาะสู เดี๋ยวนะ แขนใหญ่เลยดิท่าน ที่ได้ปะ
น้ำจิ้มนี่สองรสนะครับ ใส่ผสมอันนึงหวานอันนึงเป็นแบบส้มๆ
เอาไว้
มักเพิ่มแบบว่าเพิ่มจากหมายเลขโทรไปหาผู้ใดก็รู้
ว่าบางเทียกูว่ามันเป็นลายเก่า ผมยาวมันเท่ได้เยอะนะ ไปอยู่ตั้งแต่อ้วนครับมัน บ่หลอด แต่ว่าต้องเติมยังไง มันหลวดอันนี้มาจากหลวดมาเลย C L R I นี่อะไรอันนี้เดียวกัน นี่คือตัวนี้มา อันนี้คุณซื้อแล้วนี่ เออซื้อแล้ว